สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องชินโจมอเตอร์คอร์สเอ็กทีมไทยแลนด์กับผมเฮฮาฟิล์มวันนี้เราจะมีภารกิจที่ ใครๆก็ทำได้แต่จะเละตุ้มเป๊ะหรือยังไงไปดูครับนี่ครับ นี่มันรถถังปูน รถโม่ปูนนะ ระยะทางประมาณ20กว่าเมตรจากปูนนี่ก็ไปนู่นนะไปดูนู่นเลยไปดูนู่นเลยไป
เต้มาตั้งแต่เที่ยงแล้วเพิ่งมาเต้ ฮะ
มีกี่คันเที่ยวรถเข็น
เต้ออกอะไรมา
โอ้โห
สเต็งเท่าไหร่พี่สเต็งเท่าไหร่พี่สเต็งเท่าไหร่
ไม่เยอะเลย
เอาถอดเสื้อที่อย่าใส่เสื้อเปื้อนๆ
ประมาณ1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทใช่
ฮะ อะไรนะคันละอะไรนะ
1,000 กว่าบาทคันละพัน
<laughs>
1,000 กว่าบาทผมเข้มนั่น
เออ ก็ไปขอก็มาที่ดีนะมีสองคันไหมฮะ240อ๋อได้อยู่ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมาก เล็กนี้ถอดเสื้อออกที่มันเปื้อนเสื้อ
เสื้อทำไมซักแล้ว
เมียก็ไม่มี
ซื้อเพิ่ม ฮะซื้อเพิ่มเหรอ ซื้อรถเต็มไหม
แป๊บเดียว ซื้อมาเพิ่มเลยเหรอ
ยังไงก็ต้องใช้ต่อไปก็ต้องใช้
ไปเอาไหมล่ะ อยู่ที่ไหนมี
อุ้ยร้านก่อสร้างตรงไหนก็มี
กว่าจะทันไม่เสร็จก่อนเหรอ มี
ตรงไฟแดงเขาก็มีเขามีไหม ว่าเขามีไหม แต่แค่น้อยเดียวเองอยู่
เอาเหรอ ถ้าไปเอาเร็วกว่าเหรอ ไปมีไปเอาใส่รถอะไรมา
ใส่รถยนต์แล้วมอไซค์มันจะเอามาได้
เอารถหมีไปปะ ไปหมีไปซื้อคนเดียวปะ
ตังอะ
อะ
ตัง
เอามาไป2,000ก่อนปะ เอาไป2,000ก่อนเออ ไปร้านไหนแนะนำ
ไอ้ตรงไฟแดงเมืองสมุทรลานก่อสร้างตรงไหนก็มีขายเลย
เอาล้อเดียวหรือสี่เอาสองล้อล้อเดียว
เอาล้อเดียว
เอาล้อเดียว
ครับล้อเดียวล้อเดียวไงค่ะ นั้นบีบยาก <laughs> หาทางเดียวง่ายดี
ใจเย็นครับไม่ต้องรีบเพราะว่าไปซื้อรถอยู่
รีบพี่จะได้รีบเสร็จ
ฮะ นี่มาจากไหนนะเนี่ย บางนาตรากม
35ครับ
35จะไปดูรถอะไรนะ
ดูรถ แบ็คโฮ
จะให้สิงหาไป ปลูกอินทผลัม
ผมก็ไปดูเรือด้วยว่าเราจะไปตกหมึกกัน
ที่เกาะล้าน ฝากคิดถึงยีดำเกาะล้านด้วยครับ เอา เครื่องดื่มมียังเครื่องดื่มM100
อ๋อ มันงุนอะไรหมดหรอ
หมดเหรอ
เปล่ายังไม่ยาวให้มัน
อ๋อพี่ก็โม่ ไอ้เต้ชอบทำให้ตกใจหมด กำลังจะไปซื้อรถปูนหมดได้ไง
พอ
รถนี้แสดงว่ารถนี้รั่วนะ
มันจะมันเละ
เอาน้ำไอเอ็มร้อยพี่เขาหน่อย
ไปแล้ว
อะไร น้ำขวดหนึ่งป่ะ ให้ยัง ควบคุมการก่อสร้างโดยสิงหา ใครสนใจงานก่อสร้างนอกจากปูนอินทรีย์ทีนี้ย้ายฐานผลิตใหม่ไปอยู่ในบางนาใช่ป่ะ
ช้างสามเสียน
เอากันแต่ก่อนอยู่ตรงนี้จ้ะ ย้ายฐานผลิตใหม่
อยู่เทวราชก็
อ๋อ น้องเล็กวิ่งดีวิ่งดีวิ่ง ไหนบอกเป็นทหารมา
ร่วงเพื่อนนะ
มันโดนตามันก็จะบอดนะสเต็ง240ครับปกติใช้สเต็ง280ครับแต่ว่า
จะใส่รองเท้าระวังโดนเหล็กด้วย
พี่สิงหาบอกเอ้ยเหล็กเยอะนะข้างล่างเหล็กเยอะ เอารองเท้าแตะมา เดี๋ยวรองเท้าแตะมา ให้น้องเล็กใส่เลย เต้ เนี่ย จะหาแต่เมียจะหาแต่เมียทำงาน เนี่ยจะเอาแต่เมียอย่างเดียวเลยงานทำให้แข็งแรงหน่อยดิ
มันไปเมื่อไหร่มาขึ้นนะ
ไปจะไปโคราชด้วย
ไม่ จีน่ะไปเดียวกับ
ไอ้จีไปหาสาว
โอ
อยู่อโศกที่นี่ก็เลยต้องไปทำกับข้าว
้ ผมเห็นแล้วทำคนเดียวของเขาไปนะ ทำไม่วางเลยมัน
คนมาเมื่อกี้มา 7-8 คนพร้อมๆกันจะมาเวลาช่วงจะมา
เรากลับมา ก่อนผมเอาน้ำจิ้มส่งให้ลูกค้าแล้วกลับมาเขาลาน
อ๋อ
ถามมากินข้าวไหมว่าให้พี่ลีทำนะเขายังงงอยู่
ได้กินยัง
นี่คนทำใหม่นี่
อ๋อตายแล้วยังไม่ได้กินข้าวด้วย
นั่นนะ
เอาน้องเล็กใส่ครับน้องเล็กใส่เกิบ ใส่เกิบเด้อ จริงๆสองคันก็พอดีแล้วนี่ดูอุ้ย
โอ้ ย
มึงบอกเลยดิลูกพี่ครับ ห่างบอกดิ
ห่าง
<laughs> ได้เยอะยังเต้ เต้ได้เยอะยัง
งานเดียวเอง
ยัง รอรถเข็นนะครับตอนนี้น้องหมีกำลังไปซื้อรถเข็นมา แต่เราจะมีรถเข็นเป็นของตัวเองแล้วครับ จริงๆเรามีแต่อยู่โคราชนะ
เดี๋ยวผมไปซื้อแยกตัวใหญ่
ฮะ เจ๊ก
เดี๋ยวจะไปซื้อแยกตัวใหญ่
ซื้อร้านนั้นปะที่พี่พาไปปะ
ไป 5,000 กว่าบาทเอง
ไอ้เดี๋ยวพี่ไปด้วย อันเก่าพี่ ล้างอาชีพซีนมันรั่วยัง เดี๋ยวต้องไปคุยกับแกใหม่ เบิ้มพี่เบิ้ม เอาเย็กตัวใหญ่เหรอ
ตัวน้อยน้อยน้อยเกินตัวนี้
ยี่ห้ออะไร น้อยกว่าตัวเมื่อวานนิดนึง
ใช่
มันก็เสียไวเหมือนกันนะเย็กอ่ะ
เชื่อว่า ถ้ารู้จักลักษณะใหญ่กันมันไม่เชื่อหรอกมันซื้อยาก
ถ้าเสียแกก็ซ่อมให้เนาะ
เดี๋ยวตอน
คิดว่ารถมาทันไหม
ทำ
หรือจะเสร็จก่อนแล้วซื้อมาแล้วก็เสร็จเลยงานเนี่ย
อย่างน้อย
เออ
ทำซื้อ
เหลือที่สวนที่สวนที่สวน น้องเล็ก เหลือที่สวนก็ดูน้องเล็กเอารถมาให้ดิบอกเอารถมาให้โอ้น้องเล็กทีหลังอ่ะเอาไปทิ้งขยะเลยก็ได้ เอาเหล็กเอารถมาให้มีแต่รูรั่วเต็มหมด ไม่ใส่ให้เต้น้อยจัง ล้อเดียวต้องใส่เยอะเต้บอก ให้เต้
ครับ
เออครับไหม อย่าบอกนะพูดไทยไม่ได้มึง เวลาใช้งาน ฟังไม่ออกฟังไม่ออก
ไปสี่คนแล้วน่ะขาดคนหนึ่งขาดใครคน
อะไร
ไปโคราช
อะไรขาด
วันนี้ฉีดยาเสร็จไปเลยฮะ
ก็จริงๆถ้าไม่ติดฉีดเหลือยาอีกเข็มหนึ่ง ก็ไปแล้วก็หมอนัดวันที่18วันนี้วันที่14
4 วัน 5 วัน
ก็อันนี้พอดีแหละ <coughs> แล้วมีคนมาทำขนมจีนยัง
ยังครับ
ไปเป็นเดือนเดี๋ยวกลับมาก็ถามเมียว่าพี่ไม่อยู่ไปไหนเปล่า <laughs> น้องเล็ก ไปโคราชคราวนี้ไปเป็นเดือนนะสิงหา
เป็นเดือนแล้วไม่มีครอบครัวใหม่อยู่นะเนาะ
ขนาดไป3 วันกลับมาพี่ไม่อยู่ไปนอนกับใครเปล่า <laughs> รู้ว่าเมียนิสัยยังไงก็ยังถามเขาที่ตัวเองโถ่เอ้ย <laughs> หยอกกันแดงนั่นเนี่ย ทำงานไอ้ ได้ดูคลิปไอ้ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งไหม ไอ้ที่มันนอนอยู่กับเมียน้อยอ่ะ แล้วเมียหลวงไปเห็นแล้วเคลี้ยงหมวกกันน็อกใส่เคลี้ยงอะไรมันก็นั่งสูบบุหรี่เฉยๆยืนสูบบุหรี่เฉยๆ <laughs> เขาบอกทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง <laughs> ไอ้เฮ้ย เตะ เตะ ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งเมียเขาไปเปิดรู้อยู่กับเมียอีกคนหนึ่งเขาก็ยืนสูบบุหรี่อย่างเงี้ย เมียน้อยอยู่อย่างเงี้ยแล้วเมียหลวงก็เคลี้ยงหมวกกันน็อกใส่เคลี้ยงเท้าใส่ตบหน้าเขาก็เฉยสู้เลย <laughs> แล้วไอ้คนลงคลิปก็บอกว่าทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งกลางมีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไร
ไม่แล้วแต่แอลกอฮอล์
เอามาดิ
เขาก็ต้องเอาทะเบียนบ้านไปเอา
ที่ไหน
ที่บ้านหัวหน้าชุมชนเนี่ยเขาแจกให้
พี่
ถ้าบ้านยายอ่ะให้ไปกินเลย
ปินนะป้าปินนะ
เอาว่าถ่ายบัตรประชาชนกับไอ้สำเนาทะเบียนบ้านไปอ่ะแล้วไปเอา กี่หลังก็ได้สองหลังสามหลังก็ได้ไป
เอาหน้ากากด้วย
หน้ากากห้ากล่อง
มาเอามาแบ่งดิ
แต่ว่าคุณตุ้มแล้วคุณตุ้มเขา
อ๋อคนละกล่อง
ไอ้คนละชุดเนี่ยชุดเนี่ย
อ๋อ
ถ้าสองหลังก็ได้สองหลัง
โอเคดีมาก เอามาแล้วก็ใส่ด้วยนะ เวลานอนกับเมียใส่ไหม
ไม่ใส่เขาห้ามเอาตอนนี้
ฮะ
เขาห้ามนอนกับเมีย
เอา
เอาจริงๆไม่เขาห้ามเอา
คุณไม่ได้นอนกับเมียหรือ ไม่คุณน่ะนอนกับเมียไหม
นอน
ฮะ
แต่ห้ามเอากัน
คุณนอนกับเมียไหมผมถาม นอนแล้วใส่หน้ากากไหม
ไม่ใส่เขาห้ามเอากันตอนนี้
เออ อะไรนะ
เขาประกาศห้ามเอากัน
พูดจาน่าเกลียดห้ามเอากันโอ
เอาจริงๆออ้กโทรทัศน์อ่ะเขาบอกเอากันเดี๋ยวน้ำลายติดโควิดติดอะไรห้ามนอนกับเมีย6
ฮะ
เดือน
อะไรนะ
เขาประกาศห้ามนอนกับเมีย6 เดือน
ว่า
เขาบอกติดโควิด
ป้องกันโควิด แล้วที่นอนห้องด้วยกันมันไม่ติดเหรอ
ไม่เขาไม่นอนแต่นอนห้องด้วยกันได้แต่ห้ามเอากัน
จริงป่ะ
จริงเขาออกข่าวเนี่ย
หมอเป็นคนพูดเหรอ
หมอคนออกโทรทัศน์
หมอชื่ออะไรอยากรู้ชื่อหมอ
เนี่ยไปดูโทรทัศน์เลย
ในหมอชื่ออะไร
ไม่รู้
โธ่
สาธารณสุขประกาศอะ
หมอชื่ออะไร
ห้ามเล่นท่าห้ามกลับหัวห้ามลงลิ้นห้ามอะไร
อ่าฮะ
เขาบอกออกโทรทัศน์กันเลย
ห้ามอะไรบ้าง
ห้ามกลับหัวห้ามลงลิ้นห้ามเล่นท่า ทุกอย่างอะ
เหรอ เล็กไม่ได้ฟังเหรอแกพูดเลย เล็กบอกเหนื่อย <laughs> มันเล็กบอกเหนื่อย เฮ้ย โอ้ปูน3 คิวทำไมเยอะจังอ่ะ เต้ได้ครึ่งหนึ่งยัง ได้ครึ่งหนึ่งยัง ยัง พระสิงหาเดี๋ยวพี่รับตำแหน่งหน้าที่นี้ ไปดูด้านในไหม พอได้อยู่ ไปดูด้านในพี่รับตำแหน่งหน้าที่นี้ เต้อย่าให้ล้มนะ ถ้ารถล้มเนี่ย ไม่เคยเห็นใครทำ ผสมปูนโม่ขายแล้วก็ส่งเงี้ยจนเลย นะพี่ ไม่เห็นมีใครทำงี้แล้วขาดทุนบอกตอนนี้ นะ ทำร้านอุปกรณ์ก่อสร้างหนึ่ง เปิดร้านซ่อมรถหนึ่ง ทำพวกโม่ขาย ผมไม่เห็นมีใครบอกว่าทำแล้วจน
ได้1 ใน 10
ฮะ
ได้1 ใน 10
ใช่ไหม
ใช่แล้วสั่งมานิดเดียว
ไม่เล็ก น้องเล็กว่ากำไรคนทำโรงโม่หินผสมปูนเนี่ยสั่ง ทำท่าตลาดทราย ไม่เห็นมีใครบอกว่าทำแล้วจนนะ ใช่ไหม ขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ใช้ทุกวันอ่ะใช้เขาสั่งทุกวัน
ใช่ไหม
สร้างตึกสร้างคอนโดสร้างอะไร
ขาดทุนในกำไรอ่ะ
อะไร
ขาดทุนในกำไร กำไรได้น้อยแต่ว่าขาดทุนในกำไร
ใช่ไหม อ๋อนี่พี่พูดดีมาก เนี่ยเดี๋ยวรอรถน้องหมี ไปซื้อรถมาอีกคันหนึ่งครับรถไม่พอที่มีถังไว้สเปร์ จริงๆถ้าใช้คนเนี่ย วันนี้มันมีทั้งหมด1 2 3 4 1 2 4 คน 4 คนนี่ 5 คนนี่ ถ้าใส่คู่ถังโยนกันนี่ก็เมื่อยนะพี่นะ ขอบคุณวันนี้ก็ขอบคุณ ปูนตราอินซีสเต็ง240 3 คิว ก็รวมราคาส่งด้วยก็ประมาณ 7,000 กว่าบาทครับท่านผู้ชม ขอบคุณน้องเล็กเฮฮาฟีนร่มบินประเทศไทย ผู้ที่ไม่เคยทิ้งกันครับ
เดี๋ยวเรามีอะไรเดี๋ยวเราจะบินให้ดูอีกนะ
ครับเดี๋ยวเราก็จะ แต่ว่าบินเตะน้ำ FC ทางน้องเล็กจากบ้านเจดีบอกว่า ต้องพี่เล็กอย่าบินเตะน้ำเลยมันอันตรายมาก นะ พี่เล็กนะ FC จากบ้านเจดีฝากบอกพี่เล็กหน่อยว่า บินเตะน้ำสกรีน้ำที่โคกหนองนาชินโจอันตรายมากครับ
ชอบครับ
ชอบเหรอ เตะไปโคราชไหมเนี่ย
ไป
เดือนหนึ่งนะ
ครับผม
หมดแล้วพี่
ไปทั้งอย่าง
อ๋อ ปกติพี่ใส่เต็มกว่านี้ไหมอ่ะ
โอ้เบรกไม่อยู่น่าจะลงเยอะ
เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์สเต็ง240นี่ ขอบคุณสิงหาครับ
เอารองเท้าบูท
เอารองเท้าเอากลับไปแล้วเหรอ
เขาใส่คนไทย มาแค่อันเดียว
อยู่นู่นป่ะนู่นพี่เห็นอยู่นู่นที่สวนอะ
เอามาจากนั้น
เอามาแล้ว น้องมีป่ะล่ะ มีก็ไปเอา สิงหาขอบคุณสิงหาขนมจีนข้องมาครับ เสียสิงหา อร่อยมากขนมจีน น้ำยาใช้น้ำยาทำเอง วันนี้จีไม่อยู่ครับ จีไปหาแม่บ้าน ที่อโศก ไปแล้วก็
ไปแล้วก็อย่าพุกอย่าผูกแล้วกัน
เอามาใกล้ๆหน่อยจีเอามาใกล้ๆ เต้กินข้าวยัง
กินแล้ว
ทำไมไม่ชอบกินขนมจีน แต่ทำไมชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะ ชอบครับอย่างเดียวเลย เดี๋ยวคลิปนี้ขออำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิป เทปูนสเต็ง240 3 คิวราคา 7,000 กว่าบาทครับ ด้านหลังครับ จะทำเป็นที่นั่งกินข้าวด้านหลังด้านหน้าก็ ดีแล้วครับ ไปตากเพิ่งตากผ้าซักผ้าครับ โปรแกรมต่อไปทำฝั่งนู้นครับ หลังที่3ครับเทปูนทำชั้นเดียว โดยช่างจักรมาทำกระจก โครงสร้างให้น้องสิงหากับทีมงาน
ดูข้างหลังบ้างดิพี่
ส่วนจัดสวนให้น้องเล็กอะไรนะ
ถ่ายข้างหลังบ้างดิ
ให้พี่ไปดูข้างหลังโอเค พี่จับก่อนนะ โอเค นะให้ไปดูข้างหลังว่าเป็นไงบ้าง แต่เราต้องใช้น้ำล้างครับเนี่ยเพราะว่า อ้าวโอ้ลืมไปว่ามีทีมงานใหญ่มาด้วย นี่ครับใส่ไวเม็ด
ครับ
เดี๋ยวนี่ครับโอ้แน่นอนมาก
ชน
โอ้ลูกพี่เอาเครื่องเสียงออกหน่อยดิ โอ้ เดี๋ยวผมเอาออกเอง เอาไม่ได้แล้วจำไม่ได้ต้องหาอะไรคุมเบาๆ นี่ครับ อ๋อ โอ้ยระวังระวังระวังครับลูกพี่ ไวเม็ดเราใส่ไวเม็ด นี่ครับ สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชม ทำทุกวันงานก่อสร้าง ไม่เคยหยุดเลย โอ้สูงกว่า เจลี่บอกว่าข้างหลังต้องเป็นหลังเต่านะ จะเป็นหลังตุงนะหลังเต่า โอ้หนามากครับท่านผู้ชม โอ้ลูกพี่ทำไมทำหนาจังอ่ะปูนจะหมดแล้วนะ ใช่ปูนแค่สั่งแค่3 คิวนะ ถ้าหนาก็เดี๋ยวต้องลากเอานะ ถ้าไม่พอลากเอานะ ไหนตัวลากอยู่ไหนเอาหมอนี่ไงตัวลากดึงหน่อย ดึงมานี่หน่อยมันจะไม่พอแล้วมันจะหมดแล้ว อย่าหนามากดิเราทำแค่สูงๆแค่นี้ นี่หมอเอานี่มา เนี่ยลากหน่อยลากหน่อย โอ้ น้องเล็ก ปูนนี่มันคิวกว่าแล้วมันจะหมดแล้ว บางๆ
จริงๆแล้วตรงนี้มันต้องสูง
ตรงนู้นมันต้องสูงมาก เอาบางๆก่อนถ้าเหลือแล้วค่อยเทใหม่นั่นแหละ
เนี่ยจริงๆตรงนี้ต้องหนา ข้างๆบางๆเนี่ยแกต้องการให้น้ำออกไปเนี้ยมันไม่จะสูง
ใช่ใช่ใช่ ไม่ตรงนี้เขาจะกั้นห้องน้องเล็ก เนี่ยตรงนี้กั้นห้อง
อ๋อนี่แค่ตัวอย่างนี้นะ
นะ ใช่ทางนี้ก็ให้ลม ตากอากาศคือตรงนี้ไหลไปทางนี้ ลากมาหมอมลากมามันเหลือน่าจะเหลือคิวกว่าๆเอง ฮะ บางๆบางๆลากมาเลย เดี๋ยวต้องถามเขาด้วยว่าปูน สิงหา ปูนมันเหลือนิดเดียวเองนะ
นี่ไม่กล้าดูให้หน่อยยัง
เอานี่หมดไปแล้วคิวกว่าเนี่ย พี่เหลืออีกประมาณเท่าไหร่ เหลือเยอะปะ ได้ไหม2 คิว
ได้แล้วผมมา2 คิว
เหลือประมาณ2 คิว
เดี๋ยวมาคิวนึงผมมา2 คิว
มากี่คิว เอาพี่มากี่2 คิวเหรอ
2 คิว อีกคันนึงตามมา อีกคันนึง
อ๋อคือปูนเนี่ย
เขาแบ่งมา2 คัน
คันละคิวครึ่ง
ผมมา2 คิว
อีกคันหนึ่งมาคิวเดียว โอเคครับผมครับขอบคุณครับพี่ครับ พี่ได้เหลือประมาณสักคิวเยอะ
ประมาณคิวนึงอ่ะ
อ๋อโอเค ผมได้ไปสั่งการถูก สิงหาครับ สิงหาครับ น้องเล็ก
ครับ
ปูนเหลือคิวเดียว
คิวเดียว
ใช่ ไม่ เขามาได้คันละ2 คิวเอง ปูนเหลือคิวเดียว
คิวเดียวไม่เต็มหรอก
เอาเขามา2 คัน ใช่ครับ ปูไอ้คันนี้มา2 คิวอีกคันหลังมาแค่คิวเดียว โอเคเข้าใจแล้วเหลือนี่ได้แล้ว เหลือแค่1 คิวนะได้แล้วคิวหนึ่ง โอเค แจ้งให้ทราบนะครับทำงานต้องประสานงาน โอเคครับสวัสดีครับ